สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอส เค นะครับสำหรับคลิปนี้แอดจะมาคำนวณแนวทางสูตร สาม ตัวบนตรง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ไปรับชมวิธีคิดย้อนหลังกันเลยนะครับ ก็มาดูสูตร สาม ตัวบนสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรแอดก็เคยใช้นะครับ แต่ว่าแอด หาตำแหน่งตัวเลข สาม ตัวบนตำแหน่งใหม่นะครับ สถิติของสูตรนี้ ย้อนหลังเดินมา หก งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ เจ็ด จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็นำมาลง ให้ เอฟ ซี ได้ชมได้พิจารณากันนะครับ แอดก็จะย้อนหลังให้ชม สาม งวดนะครับ นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า สอง สองตัวล่าง สอง ศูนย์ จากนั้นแถวแรก ห้า บวก เก้า ได้ สิบสี่ ได้ สิบเก้า บวก สอง ได้ ยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ แถวที่สอง ห้า บวก สาม ได้ แปด บวก สอง ได้ สิบ บวก ศูนย์ ได้ สิบ ได้เลขศูนย์ และ หนึ่ง บวก ศูนย์ ได้เลขหนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้เลขสอง หนึ่ง บวก ศูนย์ ได้เลขหนึ่ง สอง บวก หนึ่ง ได้เลขสาม สาม บวก สอง ได้เลขห้า สาม บวก หนึ่ง ได้เลขสี่ จากนั้น ห้า บวก สี่ ได้เลขเก้า เมื่อได้เลขเก้าแล้วนะครับ ให้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขศูนย์ จากนั้นเลขศูนย์ให้บวกสามแต้ม ได้สาม แล้วสามบวกเพิ่มสามแต้ม ได้เลขหก จากนั้นเลขหก บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม ได้เลขเจ็ดนะครับ เราจะได้ตำแหน่งหลักร้อยสี่ตัวนะครับ ศูนย์ สาม หก เจ็ด จากนั้นตำแหน่งหลักสิบ เลขเก้าตัวนี้นะครับ นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขศูนย์ และเลขศูนย์ให้บวกเพิ่มห้าแต้มได้เลขห้า จะได้หลักสิบสามตัวนะครับ เก้าศูนย์ห้า จากนั้นตำแหน่งหลักหน่วยเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ ให้บวกตัวมันเองนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้เลขสอง เมื่อได้เลขสองแล้วบวกเพิ่มสี่แต้มนะครับ ได้เลขหก เราก็จะได้หลักหน่วยสามตัว หนึ่ง สอง หก นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออก สาม เก้า สอง หลักร้อย ศูนย์ สาม หก เจ็ด ได้ที่เลขสาม หลักสิบ เก้า ศูนย์ ห้า ได้ที่เลขเก้า หลักหน่วย หนึ่ง สอง หก ได้ที่เลขสอง ก็จะได้ชุด สาม เก้า สอง เข้าสามตัวบนตรงนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ เลขรางวัลหกตัวห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง สองตัวล่างศูนย์หกแถวแรกห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง บวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง แถวที่สอง ศูนย์บวกสามได้สามบวกสองได้ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง ได้เลขสอง สองบวกหนึ่ง ได้เลขสาม สองบวกหนึ่งตัวนี้ก็ได้เลขสาม สามบวกสาม ได้เลขหก หกบวกสาม ได้เลขเก้า หกบวกสามตัวนี้ ก็ได้เลขเก้า แล้วเก้าบวกเก้าได้สิบแปด ได้เลขแปด จากนั้นเลขแปดนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเก้า เลขเก้าตัวนี้บวกสามแต้มได้สิบสองได้เลขสอง แล้วสองบวกสามแต้มได้เลขห้า และห้าบวกเพิ่มหนึ่งแต้มได้เลขหก เราจะได้หลักร้อยสี่ตัวเก้าสองห้าหก จากนั้นตำแหน่งเลขแปดตัวนี้ เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเก้า เลขเก้าบวกห้าแต้มนะครับ ได้สิบสี่ได้เลขสี่ เราจะได้หลักสิบสามตัวแปดเก้าสี่ ตำแหน่งหลักหน่วยเลขสามตัวนี้นะครับบวกตัวมันเองสามบวกสามได้หก เมื่อได้หกแล้วบวกเพิ่มสี่แต้ม ได้สิบได้เลขศูนย์ เราจะได้หลักหน่วยสามตัวสามหกศูนย์นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออกสอง สี่ หก หลักร้อยเก้าสองห้าหก ได้ที่เลขสอง หลักสิบแปดเก้าสี่ได้ที่เลขสี่หลักหน่วยสามหกศูนย์ ได้ที่เลขหก ก็จะได้ชุด สองสี่หกเข้าสามตัวบนตรงนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับเลขรางวัลหกตัวเก้าสี่เก้าสองสี่หก สองตัวล่างเก้าหนึ่ง แถวแรกเก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสองบวกเก้าได้สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับแถวที่สอง สี่บวกสองได้หกบวกหกได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม ได้เลขสาม หนึ่งบวกสาม ได้เลขสี่ หนึ่งบวกสี่ ได้ห้า สามบวกสี่ ได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ด ได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกห้า ได้เจ็ด สองบวกเจ็ดตัวนี้นะครับ ได้เก้า จากนั้นเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกได้เลขหก เลขหกตัวนี้นะเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเจ็ด เมื่อได้เจ็ดมาแล้วบวกสามแต้มนะครับได้สิบได้เลขศูนย์ และศูนย์บวกสามแต้ม ได้เลขสาม แล้วสามบวกเพิ่มหนึ่งแต้มได้เลขสี่ เราจะได้หลักร้อยสี่ตัวเจ็ดศูนย์สามสี่ ตำแหน่งเลขหกตัวนี้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเจ็ด แล้วเจ็ดให้บวกห้าแต้มได้สิบสองได้เลขสอง เราจะได้หลักสิบสามตัวหกเจ็ดสอง ตำแหน่งหลักหน่วยเลขเจ็ดตัวนี้นะครับบวกตัวมันเองเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ได้เลขสี่ จากนั้นเลขสี่ให้บวกเพิ่มอีกสี่แต้ม ได้เลขแปด เราก็จะได้หลักหน่วยสามตัวเจ็ดสี่แปดนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออกสาม สองสี่ หลักร้อยเจ็ดศูนย์สามสี่ ได้ที่เลขสามนะครับ หลักสิบหกเจ็ดสองได้ที่เลขสองหลักหน่วยเจ็ดสี่แปด ได้ที่เลขสี่ ก็จะเข้าชุด สามสองสี่เข้าสามตัวบนตรงนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับเลขรางวัลหกตัวสองสี่ห้าสามสองสี่ สองตัวล่างสองหก แถวแรกสอง บวกห้าได้เจ็ด บวกสองได้เก้า บวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แถวที่สองสี่บวกสามได้เจ็ด บวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ด ได้เลขแปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้าแปดบวกเจ็ด ได้สิบห้าได้เลขห้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสามได้เลขสาม สี่บวกห้า ได้เลขเก้า จากนั้นสามบวกเก้าได้สิบสองได้เลขสอง เลขสองตัวนี้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสาม เมื่อได้สามมาแล้วบวกสามแต้ม ได้หก และหกบวกสามแต้ม ได้เก้า และเก้าบวกเพิ่มหนึ่งแต้มได้สิบได้เลขศูนย์ เราก็จะได้หลักร้อยมาสี่ตัวนะครับ สามหกเก้าศูนย์ จากนั้นหาตำแหน่งหลักสิบเลขสองตัวนี้นะครับนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสาม จากนั้นเลขสามให้บวกเพิ่มห้าแต้ม ได้แปด เราก็จะได้หลักสิบสามตัว สอง สาม แปดนะครับ จากนั้นตำแหน่งหลักหน่วยเลขห้าตัวนี้นะครับบวกตัวมันเอง ห้าบวกห้าได้สิบ ได้เลขศูนย์ จากนั้นเลขศูนย์ให้บวกสี่แต้ม ได้เลขสี่ เราจะได้หลักหน่วยสามตัว ห้า ศูนย์ สี่นะครับ หลักร้อยนะครับ สาม หก เก้า ศูนย์ หลักสิบ สอง สาม แปด หลักหน่วย ห้า ศูนย์ สี่ จับชุดสองตัวนะครับ สองตัวบน สองตัวบนก็จะได้เก้าชุดนะครับ สองห้า สองศูนย์ สองสี่ สามห้า สามศูนย์ แล้วก็สามสี่ แล้วก็แปดห้า แปดศูนย์ แล้วก็ชุด แปดสี่นะครับ สำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยแอดจะเน้นให้ เก้าและศูนย์นะครับ หลักสิบ เน้นให้แปด สองนะครับ หลักหน่วย เน้นให้เลขสี่ แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ชุดสองตัวบน ก็จะได้สี่ชุดนะครับ สองศูนย์ สองสี่ แปดศูนย์ แล้วก็แปดสี่นะครับ และชุดสามตัวบนแอดจะจับให้นะครับ เก้า แปด สี่นะครับ แล้วก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง ศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์ สอง ศูนย์ หลักร้อยนะครับแอดจอให้เก้าและศูนย์นะครับหลักสิบ สองและแปด หลักหน่วย ศูนย์และสี่ ชุดสองตัวเก้าชุด เน้นให้สี่ชุดนะครับและจอให้สองศูนย์ แล้วก็แปดสี่นะครับ ชุดสามตัวแอดจับให้สี่ชุดนะครับ จอให้ เก้าแปดสี่นะครับแล้วก็เก้า สองศูนย์นะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งเดือนแปด สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับสถิติหกงวดนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่เจ็ดเป็นสูตรใหม่นะครับก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณานะครับเป็นแนวทางนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้สูตรนี้เดินต่อนะครับเข้าสองตัวบนเข้าสามตัวบนนะครับ เอฟ ซี จะได้โชคดีนะครับ คลิปนี้แอดก็ลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ